ครับวันนี้มาอยู่ในช่อง Somchan นะครับวันนี้ Somchan จะพามาดูนะครับบิ๊กแมตช์ระหว่างเมืองทองยูไนเต็ดครับพบการท่าเรือ FC นะครับผมโดยลำดับคะแนนนะครับตอนนี้เมืองทองครับอยู่ที่ 5 และส่วนการท่าเรือครับอยู่ที่ 7 นะครับซึ่งคะแนน 2 ทีมนี้ห่างกันแค่ 1 แต้มนะครับซึ่งเมืองทองมีคะแนนที่มากกว่า และมาวันนี้นะครับรูปเกมจะเป็นยังไงครับก็ไปชมบรรยากาศภายในเกมกันได้เลยครับไปกันเลยครับ
We have a law, we support, we have, we have. ใครวะน่ะ โอ้ย มันจะเข้ามันจะเข้า เข้าได้แหละ
We support. We have, we have. ใครวะน่ะ
โอ้ย มันจะเข้ามันจะเข้า เข้าได้แหละ ทำบอลดี
ไม่ได้ยินข้างนอกวอลเลอร์ซ้ำ
นี่ไง โอโลโอโล โอดิน ฟาวด้วยซ้ำ ฟาวอีกต่างหาก
บดินทร์
โอโลโอโล ได้หลายทีแล้วนะ
อีกแล้วอาริเย่
ไปเลย ไม่ต้องนั่นแล้ว มีด่าเก่าๆอีกฮะยิ่งด่าเก่าๆอีก
ใช่
มากไป มัวมี
ครับดู
โมขึ้นประตู ไปเยอะกูก็เหนื่อย ไปฟ้าไป เฮ้ย เฮ้ยยิงเลยเย็บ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  อ๋อ อ๋อแม่
โอ้โห
เมืองทอง ยาว
นี่ห้อง นี่ห้อง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ยิง
ยิงเลย ยิง ประตู ดีแล้วดี
เดียว
รถหลุดไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย
ไม่มีใครมาพบเลยอ่ะ
เฮ้ย ยิง
ไม่ใช่ไหม เมืองทอง เมืองทอง เมืองทอง